ปัญหาที่มักพบกับไมค์ประชุมแบบไร้สายนะครับ ข้อที่ 1 ก็คือเรื่องของคลื่นนั่นเอง ไมค์ไร้สายทั่วไปเขาก็จะมีการใช้ 1 ไมค์ต่อ 1 ช่องคลื่นเนาะใช้ 8 ไมค์ก็ 8 ช่องใช้ 12 ไมค์ก็ 12 ช่อง ซึ่งมันอาจจะเกิดปัญหาเรื่องคลื่นเบียดคลื่นกวนได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นไมค์ประชุมไร้สายแบบรุ่นนี้นะครับเขาจะมีโหมด standby นะครับก็คือไมค์ที่เชื่อมต่อได้สูงสุดใน256 ตัวเนาะเขาจะไม่ได้มีการปล่อยคลื่นออกมาอยู่ตลอดเวลานะครับจะปล่อยคลื่นออกมาเฉพาะตอนที่เรากดเปิดไมค์เท่านั้น เพราะฉะนั้นคลื่นเนี่ยก็จะมีการจัดสรรได้อย่างเป็นระเบียบมากขึ้นนะครับผมข้อที่2นะครับเนื่องจากมันเป็นไมค์ไร้สายก็จะต้องมีแบตเตอรี่หรือถ่านนะครับสำหรับชุดนี้นะครับเขาแถมชุดถ่านชาร์จนะครับผมกับตัวอะแดปเตอร์ชาร์จไฟมาให้ ซึ่งด้านหลังของตัวไมค์เนี่ยก็จะมี USB Type C พร้อมสำหรับการชาร์จเรียบร้อยเลย ข้อที่3นะครับก็คือเรื่องของปัญหาการเปิดปิดระบบไมค์ประชุมเนี่ยเราไม่ได้ใช้กันแค่ตัว 2 ตัว 3 ตัวอยู่แล้วเนาะเราใช้กัน 10 20 30 ตัวนะครับแต่สำหรับชุดนี้นะครับเขามีฟังก์ชันที่ช่วยในการปิดชุดไมค์ประชุมนะครับโดยการปิดแค่ตัวเครื่องรับนะครับชุดไมค์ประชุมทุกชุดนะครับก็จะได้รับคำสั่งในการ shutdown ตัวเองถือว่าสะดวกมากๆ ข้อที่4นะครับก็คือเรื่องของการบันทึกการประชุมนะครับผมสำหรับชุดนี้เนี่ยเขามีระบบการบันทึกเสียงในตัวนะครับเพียงเสียบ USB เข้าไปแค่อันเดียวปุ๊บกดบันทึกก็สามารถใช้งานได้เลย แล้วข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของราคานะครับปกติไมค์ประชุมแบบไร้สายที่มีฟังก์ชันแบบนี้เนี่ยจะค่อนข้างราคาสูงเนาะแต่สำหรับตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นราคาที่ดีมากๆในตลาดครับก็ถือว่าเป็นไมค์อีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียว